สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัชราพรงามสม V6614188 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thanapa Parachat V6612764 ค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องสนามไฟฟ้าสถิตและสนามแม่เหล็กสถิตค่ะ
ในการทดลองแรกเรื่องสนามแม่เหล็กสถิต อุปกรณ์มีดังนี้ 1. ตะปู 2. คลิปหนีบกระดาษ 3. ถ่านขนาด 1.5 โวลต์ 4. ขดลวดทองแดง ขั้นตอนการทำนะคะ 1. นำขดลวดพันรอบตะปู 2. นำถ่านขนาด 1.5 โวลต์ โดยนำขั้วบวกและขั้วลบ มาต่อกันกับปลายขดลวดทองแดงด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ 3. นำส่วนที่เหลือของตะปูที่เป็นโลหะเข้าใกล้คลิปหนีบกระดาษ จะเห็นได้ว่าคลิปหนีบกระดาษดูดติดขึ้นมา ได้มีการจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ขดลวดทองแดงที่พันรอบตัวตะปู จึงเกิดสนามแม่เหล็กที่ตะปู ดังนั้นคลิปหนีบกระดาษจึงติดขึ้นมาได้
สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการทดลองเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีท่อ PVC แล้วก็ผ้าแล้วก็กระป๋องนะคะ ขั้นตอนก็คือจะเอาผ้านะคะมาถูกับท่อ PVC ค่ะ นี่ค่ะก็จะเกิดไฟฟ้าสถิตนะคะทำให้กระป๋องสามารถเคลื่อนที่ไปตามท่อค่ะ เย้